สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม ROM Classic ครับผม วันนี้นะครับผมขออนุญาตลงมังกรมาหาเงินตีบวกก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่า ใครสนใจ Download UgPhone สามารถ Download ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับโอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่ในอาชีพที่ไม่ใช่ Rune Knight นะครับผมก็คืออยู่ในอาชีพพ่อค้านั่นเองนะครับ เนื่องจากนะครับเราก็ต้องหาเงินใช่ปะถึงเราจะตีบวกได้นะครับ ก็ ตอนเนี้ยนะครับผมว่าเลิกเก็บ job Knight แล้วนะครับ ตอนเนี้ย Knight อยู่ที่ job ประมาณ 57 นะครับ แต่ว่า ผมจะ เลิกเก็บ job Knight แล้วนะครับ ตอนนี้จะมาเล่นพ่อค้าแทนแล้วคือ Knight เนี่ยผมคิดแล้วนะครับ ตอนเนี้ยถ้าเป็นสายคีเนี่ย skill job เนี่ยมันล้นแล้วนะครับ มันไม่ได้ใช้แล้ว ส่วนถ้าเกิดเราจะเล่นไปจนถึงมี master skill เนี่ย ก็ไม่มีตังค์อยู่ดีเนาะเดี๋ยวต้องทำบวก16บวก15ก่อน แล้วค่อยไปนะครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเวลาฟาร์มเนี่ยก็จะมาเล่นพ่อค้านะครับ ส่วนเวลาขวาดดันเนี่ย ก็ยังอาจจะขวาดพ่อค้าก่อนนะ ให้มันเป็นคลาส3ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นคลาส3นะครับ ก็จะเล่นฟาร์มพ่อค้าไปเลยนะครับ เพราะว่า เราจะมาหาเงินนะครับอ่ะทีนี้ใครไม่รู้พ่อค้าหาเงินยังไงนะครับ ก็มาดูนะครับ ใครที่ดูคลิปที่บอกผมน่าจะเห็นอยู่แล้วนะ ผมเล่นพ่อค้าไว้แบบ ขายของเอา 13 ช่องอยู่แล้วเนาะพ่อค้าจะมี skill ที่ทำให้ เราขายของได้ 13 ช่องนะครับ ก็คือ skill นี้นะครับ Trading Master นะ ซึ่ง มันจะมี skill นี้ตอนเป็น Whitesmith เนาะแต่ทีนี้ตอนฟาร์มตอนอะไรเนี่ย มันก็จะแบบได้ประโยชน์อีกนะครับ มันก็จะได้หินได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เวลาฟาร์มเนี่ย ถ้าเรามาฟาร์มเป็นพ่อค้าเนี่ย เราจะได้หินตัวนี้นะครับ Magic Gear Fuel นะครับ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะ อ่ะ มันก็จะได้ประมาณ 2,000 ต่อวันนะครับ แต่เนี่ยผมได้มา 2,000 กับอีก 4 นะ มันจังหวะเกินมานิดนึงอ่ะ ไม่รู้นะ หรือว่ามันจริงๆ มันไม่เกินหรอก มันอาจจะมีวันอื่นวะ แต่ผมว่าวันนี้ผมฟาร์มพ่อค้าวันแรกนะ เออ นะครับ ก็พ่อค้าเนี่ยมันจะ craft ของได้นะครับ แล้วก็คือเอาของไปขายได้เนาะหรือว่าจะเอามาใช้เองก็ได้ก็ประหยัดนะครับ เวลาที่เราเล่น Knight เนาะเวลาล่าบอสเราต้องกดหินตัวนี้เนาะครับ normal Passion Stone เนี่ยนะครับ ก็ปกติถ้าซื้อร้านก็เม็ดละ68,000เลยนะครับ คือถ้าเกิดอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ทำขายเราทำ craft เองเนี่ยอัตราการสำเร็จ 90%เลยนะครับ คือติดค่อนข้างชัวร์เพราะฉะนั้นก็ทำใช้เองมันก็ถูกไปเยอะนะครับ อาจจะต้องซื้ออันนี้นะ ถ้าเกิดไม่มีนะครับ ก็เม็ดละ49,000แต่ว่าถ้า ไม่อยากเสียตังค์นะครับ ก็ไปลงดันได้นะครับ ก็ลงดันไอ้ ตำนานบ้าโลกนะครับ มันก็จะมีหินตัวนี้อยู่นะครับนี่นะครับ ดันเวล 40 นะโทเปสนะครับ เม็ดละ48,000นะครับ ลงไปเนี่ยได้แน่นอนนะครับ หรือว่าจะใช้ Eden Coin ซื้อก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ Eden Coin ซื้อนะ ถ้า Eden Coin ซื้อก็ไปซื้อได้ ตามจุดตรงเนี้ยนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะ เพราะว่า เอา Eden Coin ไว้ซื้อแปลนพวกอะไรแบบทำพวกฝากสมุดดีกว่านะครับ Eden Coin ก็จะใช้จริงๆก็ใช้เยอะมากนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องอัพ skill status นะครับ พ่อค้านะครับ DEX 99 และ 99 เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะเป็นสาย craft ของ ซึ่ง จริงๆเนี่ย มันสามารถฟาร์มได้ด้วยนะมันก็ฟาร์มได้ชิวๆนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีละอันแล้วกันอ่ะ ไปกันที่ skill แล้วกันนะครับคลาสนี้นะครับที่จำเป็นเนาะ ก็อัพ OCDC ไว้นะครับ ที่เหลืออัพอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวฟาร์มนะอันนี้เป็นตัว craft ของนะครับ แล้วก็มากันที่ของนะครับ ที่จำเป็นเลยก็มี Weapon Making นะครับ Magic Rock Making นะครับเนี่ยพวก Refine Expert นะครับ ก็คือเราจะ อัพพวกที่ทำให้เรา craft ของได้นะครับ Weaponry นะครับ Weaponry Research เนี่ยนะครับ ก็อัพไปนะครับ แล้วก็คลาสนี้เราก็จะมี Sharp Alloy Producing นะครับ กับManufacturing Master นะครับ แล้วก็อัพ Trading Master นะ มันมีแค่นี้เลยนะครับ อย่างอื่นเนี่ยคืออัพอะไรทิ้ง อัพมั่วอัพตัวตัวเหลงอะไรไปก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เนาะ มันก็ใช้แค่ craft นะครับ แล้วทีนี้เราก็อัพ DEX อัพ luck นะครับ แล้วก็ ใส่ของนะครับ ของ DEX luck เพิ่ม DEX luck นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกินอาหารด้วยนะครับ กินอาหาร luck อาหาร DEX เนี่ยผมลองดูนะน่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ประมาณ 2%กว่าๆนะครับสำหรับการ craft อาวุธทีนี้เราจะ craft อะไรขายนะครับ ก็ถ้า craft ขายที่แบบว่าใจถึงเสี่ยงๆหน่อยก็จะเป็นขวานตัวนี้นะครับผม ขวานตัวนี้เนี่ยเขาจะฮิตกันนะครับ พวก เจนีใช่ไหมขวานไฟนะครับ ก็เล่มละ2ล้าน6นะครับ เป็นพวกหินพวกนี้เนาะแล้วก็ไอหินธาตุเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยน่า craft นะ เพราะว่า พวกกันธาตุเนี่ยอย่างอันนี้ก็ แพงนะครับเม็ดละ70,000นะครับ แล้วก็พวกหินธาตุอะไรพวกเนี้ยนะครับ เวลาเรา กวาดลิฟต์มันล้นอยู่แล้วเนาะอย่างธาตุน้ำเนี่ยตอนแรกผมมีแบบ 2,000 กว่าเม็ดเลยนะ ผมเอาไปทำลูกธนูขายไปแล้วนะครับ เพราะว่า มันล้นเกินเนาะก็เราก็เอามา craft ของพวกนี้ได้นะครับ อย่างอันนี้ก็ได้ใช้นะ ถ้าเกิดไม่ซื้อก็ craft ไม่ซื้อเขาก็ craft เองได้นะแต่ผมว่า อันนี้มันจะแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะเพราะซื้อเอามันอันละ800เซนีเองอะสำหรับเอาไว้ซ่อมของเนาะนะครับ ก็ซื้อเอาดีกว่าแล้วเราไป craft อย่างอื่นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อตัว Black Magic Ore ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะ craft นะ เราก็มาที่ NPC ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยแล้วเราก็มี OCDC ด้วยเนาะเราก็จะซื้อหินของวัตถุดิบพวกเนี้ยถูกลงนะครับ ผมจะซื้อไว้ 500 เม็ดเลยนะครับเกียรซื้อบ่อย แล้วก็ craft นะอันนี้มันเอาพระเอาอะไรมา buff อีกนะครับถ้าใครมีตัวเด็กนะผมไม่มีนะผมก็ตามยถากรรมเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรา craft หวานแน่นอนนะครับแล้วก็โอ้100 อันนี้ก็ไม่พอนะ อันเนี้ยมันจะ craft ได้400เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อวัตถุดิบพวกนี้เพิ่มนะครับซื้อ coal กับ steel เพิ่มนะครับซึ่งไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันก็คือถ้าเกิดใครไม่อยากที่จะซื้อนะครับอยากที่จะประหยัดนะได้เงินเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเราก็มาลงพวกตำนานบ้านโลกนะครับหาได้เนี่ยอันนี้จะเป็น steel นะครับแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น coal นะครับอันนี้เป็นโทเปสแต่ผมว่ามันไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็ผมจะซื้อละกันนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา craft ขวานกันนะครับโอกาสติด 74% นะครับ ก็ตีบวก 40% 50% เรายังติดกันมาแล้วนะ 74% นี่ก็ไม่น่ายากนะครับผมเดี๋ยวเราจะ craft กันซึ่งเราจะต้องใช้วัตถุดิบเป็น Element Alloy เนาะซึ่ง Element Alloy เนี่ยนะครับผมว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็ craft ได้เต็มที่เนี่ยน่าจะได้ขวานไฟประมาณ2อันนะเพราะว่าตัว Magic Fuel ไอ้ Magic Gear เนี่ยมันไม่พอนะครับเต็มที่เนี่ยถ้าเราดวงดีๆก็บางวันอาจจะได้3เล่มเนาะนะครับบางวันอาจจะได้2เล่มนะครับ ก็ต้องดูว่า craft อันนี้ติดเยอะไหมนะครับซึ่ง ถ้าเราจะคิดว่าเราจะ craft วันละ2อันละกันนะครับถ้าเราจะ craft วันละ2อันเนี่ยตรงนี้นะครับ ต้นทุนวัตถุดิบในการ craft อันเนี้ย วัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมันจะ 1,126,000 นะครับ ในการ craft ตัวนี้200อันนะเดี๋ยวผมจะกดไปเลย200อันนะครับ เราใช้ Magic Gear 1,000 เนาะไปครับบึ๊บ นะครับโอ้โห ได้อย่างน้อยนะครับ148อัน โอ้โหแบบว่าก็คือ มันก็จะไม่พอที่เราจะ craft ขวานได้2อันเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะโอ้ยใครมาเล่นเพลงตรงนี้วะ มันเต้นเลยตรงนี้ว่าบาท หรือว่าตอนแรกเนี่ย ผมต้องเข้ามา craft ในบ้านก่อนวะ ไม่ได้ craft ในบ้านนะดิ พลาดตรงเนี้ยพลาดตรงเนี้ยครับก็เลย นะอ่ะ เดี๋ยวเรามา craft กันต่อในบ้านนะครับไม่มีใครรบกวนอ่ะนี่นะครับเรา craft ไปแล้วเนาะแล้วมัน มันได้แค่วัตถุดิบมันไม่พอนะครับ มันขาดอีก 52 นะครับ ซึ่งเราสามารถ craft ได้อีกนะ คือ ถ้าเราใช้ไม่เกิน 200 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา craft 200 เนี่ย มันจะได้แค่ 40 นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ติดทั้งหมดอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ติดทั้งหมด 40 เนี่ย มันต่อให้มันติดทั้งหมด 40 เนี่ย มันก็ไม่พอนะครับ ในการจะ craft ขวาน 2 อันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะ craft ได้แค่วันละ 1-2 เล่มนะครับ แล้วแต่ดวงนะ เพราะว่าอัตราสำเร็จเรามันน้อยเกินไปนะครับ 74% งั้นเดี๋ยวเราจะมาคิดกันก่อนเฉลี่ยต้นทุนต่ออันนะครับของอันนี้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้ craft อันนี้ได้ 148 อันนะครับ โดยเราใช้ต้นทุน 1,126,000 นะครับ ผมก็จะหาร 148 ไป ก็ตกต้นทุนเราคืออันละ 7,600 นะครับ อันนี้คือแบบ หักค่าที่มันแตกไปแล้วนะ รวมไปแล้วด้วยนะ คือรวมหมดแล้วนะครับ เอามาเฉลี่ยก็เฉลี่ยแล้วอันละ 7,600 นะครับ ไอ้ 7,600 เนี่ยนะครับ 7,608 เราจะเอาไปคูณ 100 นะครับ ตรงนี้ก็จะ 760,000 นะครับ เราต้องหินไฟ 50 เมตร ตรงหินไฟเนี่ย มันเป็นค่ารายตัวเนาะ ก็ 8736 คูณ 50 นะครับ ก็จะเป็น 433 436,800 นะครับ ก็บวกไปนะครับ แล้วก็มีค่า steel อีกนะครับ อีก 120 อัน ก็คูณ 120 คูณ 3221 นะครับ ก็จะเป็น 386 นะครับ บวก 386520 นะครับ แล้วก็เราจะต้องบวกไอ้ Black Magic Ore อีกนะครับ อันนี้อีก 30 อัน ซึ่งมันก็แบบมันถูกนะ อันเนี้ยแบบก็ไม่ต้องคิดมันละกัน เพราะฉะนั้นต้นทุนเนี่ย ตอนเนี้ยอันหนึ่งของผมเนี่ยนะครับ ประมาณ1,580,000 นะครับ ซึ่งเราจะขายได้2.6 ล้านหักภาษีอีกเนี่ย เราอาจจะกำไรประมาณเกือบเกือบล้านนะครับ ซึ่งถ้าแตกอ่ะคือเจ๊งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปคิดดูนะครับ ว่าอยากจะ craft ขวานไหมหรือว่าจะมา craft พวกนี้ขายนะครับเพราะอย่างถ้าผมยกตัวอย่างนะ ถ้า craft พวกนี้ขายนะครับ อันนี้หินธาตุไฟนะครับ เม็ดละ 8,736 นะครับ คูณด้วย 4 มันก็ต้นทุนมันก็ 34,000แล้วนะครับ แล้วก็บวกอันนี้ที่เราแบบ craft ไม่ค่อยติดนะครับ ต้นทุนเราเนี่ยมันอันละ 7,000 กว่านะ ก็บวกอีกประมาณ 20,000 นะครับ ก็ประมาณ 56,000 แล้วนะครับ ประมาณนะ ขายได้ 74,000 นะครับ ก็กำไร เม็ดละประมาณ 20,000 นะ แต่ว่าไออันเนี้ยมันจะ craft ได้จำนวนเยอะไง สมมุติว่าอันนี้มันยังไม่สุดเนาะ มัน craft ได้ 34 เม็ดนะผมอาจจะ craft ได้สักวันละ 60 เม็ดอะอาจจะ craft ได้วันละ 60 เม็ดนะครับ 60 เม็ดคูณกำไรประมาณ 20,000 ก็ประมาณล้านหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะขายยากขายง่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันก็มีเยอะนะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ไฟ Immunity Alloy นะครับเนี่ยมันจะมีอยู่ 1,800 ชิ้นนะครับ แต่ว่า 1,800 ชิ้นนี่ถ้าเกิด จังหวะ guild war จังหวะอะไรเนี่ย คนใช้เยอะก็น่าจะแบบลดไปเยอะนะครับ เราก็น่าจะแบบ จังหวะทำกำไรเราได้เนาะหรือว่าใครจะ craft ของใช้เองก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลอง craft ขวานดูสักอันก่อนนะครับว่าติดหรือเปล่านะครับ เราจะ craft ขวานเราขอแบบนั่งเก้าอี้ประจำที่เราตี fairy ได้ไหม ไปขวานติด นี่ไง มันก็ไม่ได้ earn กันยาก ใช่ไหมมันก็ไม่ได้ earn กันยากนะครับครับติดนะครับติดก็เดี๋ยวลองตั้งขายดูนะครับอันนี้ไม่น่าจะขายยากนะครับเขาก็ดึงกันไปเรื่อยๆนะครับดึงกันไปใช้กันเรื่อยๆนี่มันเป็นแบบ item ยอดฮิตของตัวไอ genetic อยู่แล้วนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับสำหรับพ่อค้าใส่ craft ของอะไรอย่างนี้นะครับก็เอามา bot มาอะไรนะครับแล้วก็เวลา bot เนี่ย ตัวพ่อค้าเนี่ยมันมี skill ที่แบบทำให้เราได้แร่ได้อะไรด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ก่อนไปผมจะเปิดคลิปตอนผมเป็นของฟาร์มนิดนึงแล้วกันนะครับคือผมมันไม่ได้ทำตัวทำอะไรเนาะ เนี่ยผมใส่แบบเนี้ยนะครับแล้วก็ job ก็ยังไม่เต็มอะไรนะเนี่ยผมตีธรรมดาชิวๆว่าผมก็เล่นได้นะครับ อันเนี้ยตีทีละ30,000ก็เปิดตีไปนะครับตีนานหน่อยถ้าอยากได้จบเร็วๆก็ไปตีกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับเกาะเพื่อนไป นะครับก็เล่นได้นะครับมันแล้วแต่สไตล์เรานะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวเราต้องเร่งหาเงินกันหน่อยนะครับ เพื่อนรอดูคลิปตีบวกอยู่ โอเควันนี้ไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม ROM Classic นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมใครที่จะเติมเงินก็อย่าลืม Pay to Win Top Up นะผมใส่ Code GAND นะครับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ